คลิปนี้ก็น่าจะเป็น <coughs> ตาสุดท้ายนะฮะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
<coughs> คลิปนี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายเพราะว่าแบตผมจะหมดแล้ว ถ้าชาร์จ ถ้าชาร์จแล้วก็เล่นไปด้วยมันจะมีเสียงรบกวนนะ อืม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออ พี่แกจะขอดาร์กดีเลย ผมก็ไม่ได้มองซะด้วยว่าใครขอก่อน ผมก็กดไปเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อืม ทีมขาดอะไรปะ ขาดปลาไม่เดี๋ยวขาดซับเหรอ ขาดแครี่เหรอหรือขาดอะไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทีมขาดซับเหรอ จะให้ผมเล่นซับจริงดิ อืม จำตาทาร่าเลย ลอยขึ้นมาในหัวเลย ดูสถานการณ์ก่อนเลย
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เอาไงดี อืม อืม มันพี่แกก็คงต้องซับอะ อย่าบอกนะพี่แกจะโยนอ่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อืม หรือผมต้องไปซับวะเนี่ย หรือว่าจะไปเลนดาร์กดีวะเนี่ย อืม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เหลือมางั้นผมไปซับก็ได้อะ เอาวันเลนมา เอาวันเลนมาเปลี่ยน ตายแล้ว โอเค ผมไปซับก็ได้ปะ อยู่ในวิก ต้องจับเอรันดอร์ด้วยเนี่ย
เหลืออีกสิบวินาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะ ผมหารูนอยู่ ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ดี เฮ้ย เกลียดจริงๆ อันเลนเหรอ ขอนึกก่อนนะ เจอกับมีหน้าอีก โอ้ย ต้องออกของอะไรบ้างวะ อืม เอรันดอร์ มีเอรันดอร์ มี เทวนาถ มีกาลี มีนี่ น่าจะต้องงดออกขีไปก่อน ออกสะท้อนดีไหมวะ น่าจะต้องออกสะท้อนอะ
ยินดีต้อนรับสู่ rov
หรือว่าเกาะลดความเร็ววะ คิดยากเลยมาเล่นอะไรแบบนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คีร่าฟาร์มไหนวะเนี่ย
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เช็คเรียบร้อยแล้ว เทวนาถมาแต่ไหนเนี่ย แหลมมาแต่ไหนครับพี่ พี่ พี่ครับ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
มาแต่ไหนเนี่ย เห็นว่าผมทีมผมดูจะแจกแต่ผมไม่ได้อันนี้นะ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ไปชิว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 ไปไปเซเซ เอาเลยไหมพี่ เอาเลยไหมพี่ ได้นะพี่
First blood. สวย
มันอะไรวะเนี่ย
ไง
ต้องมาเจออะไรบ้างวะเนี่ย เอรันดอร์อย่าเพิ่งเข้านะพี่อัน คิฟี่ช่วยผมด้วย
อยู่ด้วยกันก่อน
อย่างน้อยก็กัน buff ให้ carry เอ๊ะไม่ใช่ carry ให้ป่าได้นะ พี่ลิงเราจะเป็นไงบ้าง
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ผมก็ทำใจมาตั้งแต่นานแล้วนะ คนที่เล่นโซโล่ก็น่าจะรู้กันดีว่า สภาพมันก็จะประมาณนี้แหละ อยากได้ทีม perfect นี่ก็ต้องไปจับคู่กับอันนี้นะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อย่าลืมนะว่าผมเป็นใครอ่ะ ผมเป็นอัศวินรัตติ กาล
You have been defeated.
นี่มัน คุ้นคุ้นจังเลย
ผมก็ทำใจได้อยู่นะ ว่า
An enemy has been defeated.
อย่างน้อยคีร่าผมก็เทพนะ
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
แล้วก็รองเท้าเกาะดีวะ carry ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ฮะ ซีซีก็ แต่เราเล่นมาเลนนี่ดิ อย่าเพิ่งหยุดเด้อเจ๊
An enemy has been defeated.
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด
An ally has been defeated.
สิ่งที่ เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ขอเวลสี่หน่อยแล้วกัน
Enemy double kill.
ข้างบนนี้
โอ้ กดผิด เจ็บจี๊ด
สักวันหนึ่ง
บวกเลยเพื่อนบวกเลยเพื่อน
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ตี carry สิโอ้ย ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุงต้องยื้อนานกว่านี้ ต้องยื้อนานกว่านี้
Enemy ultimate.
อ้าอ้าอ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่กูทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย มาปั่น damage เล่นก็ไม่หานะลิงขอเถอะพี่ late game ผมหวังพึ่งพี่นะอย่าแจกนะ
เลือกเอา
เดี๋ยวผมแจกเอง
ว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
ผมมาแล้ว ใจเย็นก่อน
Enemy onslaught.
เสร็จฉันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวสิเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เข้าเลยไหมเข้าเลยไหม
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
นี่ผมต้องเคลียร์ creep ให้ carry ใช่ไหม ต้องเช็คพุ่มให้พี่แกด้วย
อยู่ด้วยกันก่อน
โอเคพุ่มลง
ฮ่า
carry จ๋า อย่าเพิ่งตี creep พี่ พี่
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
พี่ carry carry
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฮ่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลุย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ข้างบนนี้ เฮ้ย
ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้มึงอย่ามาสั่น stun กว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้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  เก็บหมดทีรี่ทีรี่
An enemy has been defeated.
ไอ้ยิบหายเขาเขาหาว่ากูบ้าอีก แต่เพื่อ entertain คนดูผมทำได้นะ ถึงผมจะนั่งอยู่ในบ้านและอัดคนเดียวเถอะ
ดาบของฉัน
ไม่อยากจะ
มัน
ใช่ผมนั่งอยู่ในบ้านคนเดียว
เชื่อ
ถ้าผมเล่นอยู่บ้านพ่อกับแม่นี่น่าจะว่าไอ้ลูกคนนี้มันบ้านะส่งไปศรีธัญญาแน่นอน
ตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
An ally has been defeated.
เขาน่าจะต้องอัดตัดออกตัดเลือดแน่นอนเนี่ยผมมั่นใจเลย
An enemy has been defeated.
โชว์เทพซะขนาดนี้แบบใครก็เอาไม่ลงอะไรประมาณนี้
โหดเกิน
น่าจะโดนแน่นอนอ่ะผมโคตรเกลียดเลยตัดเลือดเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ฮ่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เสร็จฉันละ เฮ้ย ลุยแล้วนะ
เดี๋ยวกาลีซับเหรอ ไม่นะ อ้ายเทวนา carry ผมไปไหน
อดีตเป็นเพียงความฝัน
skill ultimate
ยี่หายแล้วอ่ะ
ยังคงต้องไปต่อ
ยังไม่พร้อม
กลัวจะทำไงดี
ฮ่า
เป็นคนจีนซะแล้ว
ย่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แครี่ผม
สักวันหนึ่ง
ทำอะไรครับพี่โอเค
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อย่าเพิ่งไปโดนดับสิครับพี่
An ally has been defeated.
กล้า ฆ่าแครี่ผมเหรอ
ลุยแล้วนะ
เอรันดอร์มาจากไหนครับพี่
An ally has been defeated.
วิบวับอะไรกันนะกันหนาวะ
You have been defeated.
เล่นเกมไปด้วยความหัวร้อน ขอนั่งแป๊บ โอเคน่าจะไหว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราแจกไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. ใจเย็นนะ เงินเราตามอยู่ไม่เยอะ
โอเค
อยู่ด้วยกันก่อน
นี่ผมแจกไปสี่แล้วนะ
ข้างบนนี้
ยก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Your tower
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ผมตอนต่อเฉยๆพี่พี่อย่าเพิ่งใจเย็น
นี้ยังคงต้องไปต่อ
ไอ้ ผมแค่มาต่อเฉย
Defeated.
เออ
ๆอืม ถ้าจะถามเพื่อนว่าเอาไงดีจะโดนด่าไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ผมจะเฝ้าป้อมแล้วกันนะฮะ
ห้า ไง ย่าลุยแล้วนะ
พี่ลิง ยื้อไว้ก่อนนะพี่
Enemy dominating.
อย่าว่าอย่างนี้ไง
Your tower has been destroyed.
ผมกลัวป้อมแตกเอาแตกจ้อย
ไอ้
An enemy has been defeated. Shut down.
ไง สักวันหนึ่ง
ไอ้เฮียนี่ก็มาลาดอีก
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งดันป้อมสิ โว้ย
Your tower has been destroyed. ศัตรูเรดป่าเราแล้ว
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เหลือแต่ป้อมกลางแล้วตอนนี้ สมองผมตันไปหมดแล้ว
ห้า
เดินเกมกับปลาได้ไหมวะ ไม่ต้องเดินอีกแครี่วะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
แยกดันเลนแล้วก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งบวกสิเฮ้ย ถอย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 
ถอย ถอย ถอย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อย่า
อืม โชคดีไปนะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ผมดันเลนเลยแล้วกัน
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
Enemy ultimate. Enemy double kill.
เร็วกว่านี้ ถ้ามันตีป้อมเบายังวะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
อดีตเป็นเพียงความฝัน
An ally has been defeated.
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่
ผมจะสละชีวิตเพื่อป้อมแล้วกัน
อย่า
ไอ้คีบ้านี่ก็ไม่เข้าอีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โชคดีนะศัตรูยังไม่มา
ย่า
ไปไกลๆไปไกลๆโว้ย ไปไกลๆกู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
จะโดดเข้าดีไหมเนี่ย
Where are you going?
ย่าเฮ้ย
เพื่อนใครจะมาก่อนต้องลุ้นที่นี่แหละ
ทะลวง เฮ้ย
เพื่อนใครมาก่อนก็คือจบฮะ
ลุยแล้วนะ
Get over!
กูว่าแล้ว ว่าแล้วต้องโดดใส่ซะแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อย่ามายุ่งกับกู
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
เอาไงดีเอาไงดี อย่าผ่าแล้ว
An enemy has been defeated.
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ที่รีเคลียร์คลิปเลยเพื่อน เดี๋ยวผมเฝ้าให้
Ultimate.
กาเลียวตัดเลือดได้ยัง ของก็ต้องดูเกมก็ต้องนี่ ต่อไปก็ต้องดาบลด damage
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดอีกแล้ว ผมจะตายก่อนนะเนี่ย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังดาบของฉันมันเปล่งประกาย
คนไทยไฟเดียว ต้อง ท่องคำนี้ไปนะ
Your team has destroyed a tower.
โจมตี มอทอส
ไปเลยทิลี่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอ้ยป้อมล่างป้อมล่างปล่อยได้ปล่อยได้
Defeated. An ally has been defeated.
หรือเปล่าวะ ลิงจะแพ้หรือเปล่าวะเนี่ย
โจมตี มอทอส
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อย่าฮ่า
ทิลลี่อย่าเพิ่งพี่พี่ทิลลี่อย่าเพิ่งเอา
An enemy has been defeated.
ดาบรถเดเมจอยู่ในวะเนี่ยแต่ผมก็ออกของซับดีกว่า
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ถอยก่อนดีกว่า
ถอย
แบตก็จะหมดอีกเหลือสิบเจ็ดขีดน่าจะไหวนะ
อดีตเป็นเพียงความ
ถอยก่อนยังไม่พร้อม
ถอย
An ally has been
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ไม่นะคีร่า
defeated.
บุกทะลวง
ต้องดักฆ่าใครสักคนแล้วเนี่ย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
มานี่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 นี่เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งมาซีซีสิโว้ย
อยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวเราต่อต่อนายต่อนายต่อนายต่อ
Double kill.
เอาพี่แกชะงักเลย
บุกทะลวง ย่า
Where you go?
ผมตามต่อไม่ไหวนะ พี่อย่าเพิ่งห้าวขนาดนั้น
Shut down. Your team has destroyed a tower.
<laughs> เรื่องระบบเกลียดความลนของตัวเองเนี่ยนะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
บัฟฟ้าของศัตรูแย่งมาเลยฮะ
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย โจมตี เทวนัส
ไม่นะคีบอย่าเพิ่งเดินไปกูขี้เกียจเคลียร์
ฮ่าสักวันหนึ่ง
โอเคได้เกาะเขียวแล้ว
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ดาบแดงแล้วกันหรือดาบคีดีกว่าไปให้สุดแล้วไปหยุดที่ความถึกมาจากไหนมอตอด
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
อย่าเพิ่งซีซีกูสิโว้ย
Ultimate.
ขอโทษด้วย
นี่ละทิลลี่พลังของทิลลี่มาเลย
Double kill.
สุดยอด
Onslaught.
โอเคคิกซี่รอดคิกคิกซี่รอดก็โอเคออกอะไรดีวะเนี่ย
Down.
อืม
Your team has destroyed a tower.
ซีซีก็เป็นปัญหาอยู่นั่นเนี่ย แต่ถ้าไม่มีเกาะเออเออรองเท้านี่ผมคงตายไปนานแล้ว อืม late game ขา item roam ออกอะไรดีวะ
ปรับตัว
ดาบดูดเลือดน่าจะดูดไม่ไหวนะ
และก้าวข้ามขีดจำกัด ห้า
ผมไม่มี damage เลยนะเนี่ย ถ้าไม่ติดคีย์เนี่ย มอทอสนี่พี่แกก็ห้าวซะเหลือเกิน
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ดักจับมันเลยพี่
สิ่งที่เสร็จฉันละ ห้า
แต่ถ้าเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่เอานะ damage ไม่มี โคตรอนาถ ก๊อตเลยพี่ก๊อตเลยพี่ก๊อตเลยพี่
โจมตี Dark Slayer
อันไหนตัวจริงกันนะ
รวมตัว
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เดี๋ยวผมไปเฝ้าแป๊บ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีดาบ
มาเลย ใครก็มา
เปล่งประกาย ข้างบนนี้
มาดีมอทอส มาดี ผม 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 แรงนะ
You have defeated an enemy.
แรงนะแรงนะ
Bloodbath. An enemy has been defeated.
กลับบ้านก่อนแล้วกัน
Double kill.
น่าจะไม่พลิกใช่ไหม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ได้โอดินมาแล้ว
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว
Onslaught.
โอ้
A victory.
ตึงทุกเกมตั้งแต่ขึ้นแรงนี่มา บอกแล้วนะอย่าเพิ่งยอมแพ้ ถึงแม้เมื่อกี้จะล้อมล่ออยู่ก็เหอะ โอ้ เมื่อกี้ตีไข่ไม่เข้าจริงๆนะเนี่ย อืม ได้เอ็มไหม ไม่น่าจะได้นะ เพราะผมแจกไปเยอะอยู่ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆอะ ขอบคุณครับ แบตพวกผมก็จะหมดแล้วนะ ผมต้องไปชาร์จก่อนแล้วค่อยกลับมาอัดอีกรอบนึง ถึงแม้จะเป็นเกมต่อแต่ก็ ก็รู้ๆกันอยู่ว่าผมเก็บดองคลิปไว้เพื่อลงวันหน้านะ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ